เงินไม่พอใช้หมุนเงินไม่ทัน ใจบอกไหว แต่ว่าตอนนี้น้ำตามันไหลนองหน้าเลย เศรษฐกิจแบบนี้เงินสดก็แทบไม่เหลือแล้วจะทำยังไงดีนะคะ หลังจากที่มีคนถามคำถามนี้มาเยอะมากเลยนะ วันนี้หมิวก็เลยเอาตัวเลือกที่เรามักจะเลือกใช้กันในยุคแบบนี้นะคะ นอกจากไปกู้หรือว่าเอาของไปจำนำนะ ก็คือ บัตรเครดิตแล้วก็บัตรกดเงินสดนะคะ ใช่บัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดเนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่ดีแต่ว่าเราก็ต้องไปกดถึงธนาคารนะเสี่ยงโควิดอีกนี่หมิวก็เลยมี product มาแนะนำนะคะ อันนี้เขาไม่จ่ายสปอนเซอร์นะ แต่ว่าเห็นว่าเป็นทางเลือกที่ดีก็เลยเอามาแนะนำให้กับทุกๆคนนะ แน่นอนค่ะ บัตรกดเงินสดแล้วก็บัตรเครดิตก็เป็นตัวเลือกที่เราใช้กัน แต่ว่ามันอาจจะมีค่าธรรมเนียมหรือว่ามี condition เรื่องดอกเบี้ย วันนี้หมิวก็เลยเอามาแนะนำให้อีกหนึ่งบัตรนะคะในการใช้กันเนาะ โดยที่จะมีสี่ทางรอดค่ะ ในการใช้พิจารณาบัตรกดเงินสด หรือว่าการเลือกใช้บัตรเครดิตว่าเราจะกดออกจากบัตรไหนกันดีนะคะ ไปกันที่อย่างแรกค่ะทำความเข้าใจการเลือกใช้เงินสำรองยามฉุกเฉินของบัตรแต่ละประเภทนะคะ นี่เรากำลังคุยกันถึงบัตรกดเงินสดแล้วก็บัตรเครดิตนะ บัตรกดเงินสดใช้กดเงินสดเป็นหลักค่ะ โดยการใช้วงเงินสินเชื่ออย่างเดียวเท่านั้น ส่วนบัตรเครดิตค่ะ เอาไว้ใช้รูดชำระสินค้า แล้วก็สามารถกดเงินสดออกมาได้ภายใต้วงเงินเดียวกันก็คือวงเงินบัตรเครดิตนั่นเอง แต่ค่ะบัตรที่วันนี้หมิวเอามาแนะนำเนาะบัตรกรุงศรีเฟิร์สช้อยค่ะ ที่รวบรวมเอาทั้งบัตรกดเงินสด แล้วก็บัตรเครดิตรวบรวมไว้ในใบเดียวกัน มีวงเงินสองแบบเลยตั้งแต่วงเงินบัตรเครดิต แล้วก็วงเงินสินเชื่อนะคะ ใช้ได้ two in one ในบัตรเดียวเลยนะ สามารถรูดซื้อสินค้าด้วยวงเงินบัตรเครดิตผ่อนสินค้าเบิกถอนเงินสดด้วยวงเงินสินเชื่อนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะบัตร First Choice ดีกว่าบัตรเครดิตทั่วไปยังไง บัตร First Choice จะสามารถกดเงินสดออกมาบนวงเงินสินเชื่อ แล้วก็สามารถผ่อนชำระคืนได้สูงสุดถึง หกสิบ เดือน แต่บัตรเครดิตทั่วไปค่ะ กดเงินสดออกมาบนวงเงินบัตรเครดิตต้องแบ่งจ่ายภายใน หกถึงสิบ เดือน เพราะงั้นเราก็จะมีวงเงินแยกกัน แล้วก็มีระยะเวลาในการที่จะผ่อนชำระคืนมากขึ้นเนาะ ถ้าเกิดคุณเลือกใช้บัตร First Choice นะคะ ปัจจัยที่สอง เราต้องเลือกบัตรที่รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้วเราเสียค่าใช้จ่ายต่ำที่สุดค่ะ ค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่เราจะกดเงินสดออกมานะคะ ค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้า แวต นะคะ แล้วก็เงื่อนไขของการชำระคืน ว่ามีระยะเวลาแค่ไหน สามารถปิดได้ก่อนไหม คิดดอกเบี้ยแบบไหน และถ้าจะปิดยอดก่อนเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มไหมนะคะสำหรับบัตรเครดิตโดยทั่วไปค่ะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชาร์จค่าเบิกถอนล่วงหน้า สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิดแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่เรากดออกมานะ รวมถึงการคิดดอกเบี้ยนะคะ จะคิดเรื่อยๆจากยอดที่ค้างชำระ และถ้าสมมุติว่าต้องการปิดยอดก่อนกำหนดนะ ก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่มเข้าไปนะคะสำหรับบัตรกรุงศรีเฟิร์สช้อยค่ะ อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็คือสูงกว่าแต่เขาจะไม่คิดค่าธรรมเนียมในการเบิกเงินล่วงหน้า สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ฟรีค่าธรรมเนียมในการปิดยอดล่วงหน้า ปิดเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม สมมุติว่าเราเบิกเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาแล้วจ่ายคืนภายใน หนึ่ง เดือนค่ะ ถ้าเป็นกรณีบัตรเครดิตทั่วไปค่ะ เราต้องจ่ายค่าเบิกถอนล่วงหน้าก่อน สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สามร้อย บาทจ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน ยี่สิบเอ็ด บาท แล้วก็ดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสาม บาท แต่สำหรับบัตร First Choice นะคะ ก็คือจะไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการเบิกถอน ไม่เสียแวต เพราะฉะนั้นผ่านไป หนึ่ง เดือนเราจะคืนเงินต้น พร้อมดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้า บาท เท่ากับว่าถ้าเรากดเงินสดด้วยบัตร First Choice นะ เราจะประหยัดไปถึงประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ต่อไปค่ะ ข้อพิจารณาข้อที่สามก็คือบางทีอ่ะเราต้องใช้เงินด่วนๆเนาะเราอาจจะไม่สะดวกในการที่จะไปแบงก์หรือว่าไปกด เอ ที เอ็ม รวมถึงโควิดแบบนี้เราก็กลัวการออกจากบ้านกันนะคะ ถ้าเราใช้บัตรเครดิต First Choice นะ เราสามารถเข้าแอปพลิเคชัน uchoose ค่ะ แล้วก็กดเงินสดเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ทุกที่ทุกเวลารวมถึงอาจจะเข้าพร้อมเพย์ก็ได้ โดยเลือกใช้ผ่านแอปพลิเคชัน uchoose ในฟังก์ชัน Ucash นะ ก็เป็นข้อดีมากๆที่เราไม่ต้องออกไปผจญเชื้อในช่วงโควิดที่ร้ายแรงแบบนี้นะ ข้อที่สี่ค่ะ ก็คือเราต้องดูเงื่อนไขการผ่อนชำระคืนค่ะ ช่วงเศรษฐกิจรัดตัวแบบนี้นะ เราก็อาจจะต้องเลือกใช้บัตรที่มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างยืดหยุ่นสำหรับการผ่อนชำระคืนก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ โดยทั่วไปค่ะบัตรเครดิตถ้าเรากดเงินสดออกมาเนาะเราก็ต้องเลือกเลยว่าเราจะผ่อนชำระคืนในระยะเวลาเท่าไหร่ ถ้าเราปิดก่อนเราก็จะเสียเงินเพิ่ม แต่ว่าอันนี้เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าเราจะจ่ายขั้นต่ำว่าผ่อนชำระคืนก็ได้ ปิดยอดก่อนก็ได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม โดยที่ขั้นต่ำตอนนี้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ งั้นโดยสรุปค่ะ ทำไมต้องใช้บัตร First Choice กด Ucash นะ หรือว่ากดเงินสดออกจากบัตร First Choice หนึ่ง ประหยัดเงินสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้ากดแล้วชำระคืนภายในเดือนแรกนะ เราก็ประหยัดไปถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เหมือนบางทีเราอาจจะใช้เงินฉุกเฉินหมุนเงินแค่เดือนเดียวนะสองก็คือฟรีค่าปิดยอดก่อนกำหนด ปิดยอดตอนไหนก็ทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ไม่คิดค่าใช้จ่ายในการปิดยอดก่อนกำหนดเหมือนบัตรเครดิตโดยทั่วไป ข้อสามไม่มีค่าเบิกถอนล่วงหน้า สาม มเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเยอะเหมือนกัน หนึ่งหมื่น ก็เสียไปเลยสามร้อยนะคะ แล้วก็ไม่เก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ค่ะ จ่ายคืนขั้นต่ำสบายๆนะคะ แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และสุดท้ายค่ะ คือสามารถผ่อนชำระได้ยาวถึง หกสิบ เดือน สามารถเลือกระยะเวลาผ่อนได้ตามใจเนาะ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือน สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน จนถึงสูงสุดถึง หกสิบ เดือนกันเลยทีเดียวเนาะ ก็สบายๆไม่ตึงมากเกินไปนะคะ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราควรใช้บัตรกรุงศรีเฟิร์สช้อยในการกดเงินสดผ่าน Ucash นะคะ แล้วก็สรุปฟีเจอร์ Ucash ก็คือรับเงินไว โอนเข้าบัญชีธนาคารได้ง่ายๆทุกธนาคารรวมถึงพร้อมเพย์นะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมการกดตู้ ไม่ต้องจำรหัส เอ ที เอ็ม หรือว่า พินโค้ดในการถอนเงินกดได้สูงสุดครั้งเดียว ห้าแสน แล้วก็เลือกชำระทั้งขั้นต่ำแล้วก็รายเดือนได้นะคะ แล้วก็มีโปรพิเศษค่ะสำหรับลูกค้าเดิมนะคะ จะได้เงินคืนสูงสุด ห้าร้อย บาท เมื่อกดเงินสดครั้งแรกผ่าน uchoose เงื่อนไขก็สามารถไปติดตามเพิ่มเติมนะคะ มิวทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปแล้วเนาะ แล้วก็สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยมีบัตรกรุงศรีเฟิร์สช้อยเลย สามารถสมัครบัตรกรุงศรีเฟิร์สช้อยแล้วแลกรับ e-voucher สูงสุดมูลค่า หนึ่งพัน บาท รวมถึงถ้าเอาไปกดเงินสดนะคะ ก็จะได้ cashback สูงสุดถึงอีก ห้าร้อย บาทเนาะ รวมไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่หมิวเอามาฝากในกรณีที่เงินไม่พอใช้หมุนเงินไม่ทันนะคะ ก็สามารถประหยัดเงินได้สูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หมิวเล่าไปแล้วทั้งหมดนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ ลองไปพิจารณาดูนะคะ ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการดูแลบริหารจัดการเงินฉุกเฉินในวิกฤตแบบนี้กันนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันเนาะ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ